ใช่ไหม
ลูกค้าครับ และขับผ่านไปแล้วครับ
ปิดประตูแล้วเมื่อกี้ปึ้งปึ้งครับ
เหมือนจะวนมากกว่า เรา น่าจะขับไปด้านหลังมา มีสองกรณีไม่ใช่ลูกค้าก็รถชนในคลองนะมีแค่นั้น
อืม
คนนี้หรือเปล่าขับไปเลย
ทำไมเสียง speed ดังนั้น โอเค ขาเสียนะจ๊ะสรุป
เตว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 
สรุปแล้วขาเสีย ขวาโอ้ย use love
ยุดเลด
เหรอไม่ใช่
ลาวประโยชน์ลาวประโยชน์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 
ยุดอะไรนะ
ยุดเลด
ยุดเลดเลดที่แปลว่าช้าล้าหลัง
ใช่ใช่ useless less นี่มันแปลว่า โดยส่วนใหญ่จะใช้คล้ายๆคำว่าอะ อะนี่คืออคติอะไรพวกนี้
อือฮึ ต่อ
ก็คือมันจะเป็นศัพท์ประมาณด้านลบซะส่วนใหญ่
เหรอ
useless แปลว่าไร้ประโยชน์
สุด
powerless แปลว่าไร้พลัง หรืออะไรเลดๆนั่นแหละก็จะแปลว่าไร้นู่นไร้นี่นั่นอย่างเช่น sugarless ที่แปลว่าลดน้ำตาลหรือไร้น้ำตาล
แล้วถ้ามาเลดอ่ะ
มา late อันนั้นต้อง LATE ซึ่งแปลว่ามึงมาสายแล้วมึงก็จะโดน NT ไงเล่า
เฮ้ยคนละเลดใช่ไหม ชอบนายวะ เราอะชอบนายตรงเนี้ยนายเริ่มท่องแท้ภาษาอังกฤษแล้ว นายเริ่มแบบจับคำจำคำศัพท์คำศัพท์มาจากไหน
เกม ตอบแบบสั้นๆเลยเกม
ครูสอน
มีสองอย่างเกมกับอนิเมะมีแค่นั้นอะกูชอบอังกฤษเท่านั้นเลย
เหรอ ครูสอนเยอะ
เออ
ครูสอนบ้างวะ
อ๋อถามว่ากูสอนไหมเหรอ กูสอนนะแต่ได้ไม่เยอะเท่ากับอ่านหนังสือการ์ตูนหรือเล่นเกมหรือดูอนิเมะ พวกนี้ได้เยอะกว่า เร็วกว่าด้วย
เป็นไงครับนี่ลูกผมครับเทพไหมอันนี้ของจริงครับ ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะผมแค่บอกว่าอยู่ที่การเรียนรู้ คุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไรจากเขาหมายความว่าสิ่งที่คุณทำลูกผมชอบเล่นเกมแต่ได้ภาษาอังกฤษจากเกมครับอันนี้ผมเชื่อเพราะผมเห็นมาตา มันไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเล่นครับ มันเล่นเสร็จแล้วมันก็ นั่งอ่านคำสั่งว่าเขาให้มันทำอะไร พอนั่งอ่านคำสั่งมันแปลไม่ได้ มันมีหน้าที่อย่างเดียวคือ
YouTube กู้ชาติครับ
หาวิธีแปล
YouTube กู้ชาติ
อ่านศัพท์ท่องศัพท์ไปเรื่อยเพื่อที่จะให้ตัวเองเล่นเกมนี้ได้ นั่นคือหน้าที่เขาครับ แล้วเขาก็ทำได้ อย่างที่เขา ต้องการ พอเขาทำได้หนึ่งเกม เขาก็เริ่มมีเกมใหม่มาเรื่อยๆ แล้วมันก็เป็นเกมภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเขาก็เริ่มขยับขยาย มาเรื่อยๆ อันนี้คือเรื่องจริงครับ ใครที่อยากจะให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ได้แนะนำให้เล่นเกมนะ
กด มีสองกล่อง
เปิดดูซิมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ทำงาน สองกล่องแล้วหลอกกล่องนี้กล่อง
อีกกล่องนึงนะครับ
พอเคลียร์กันเช็คชัวร์กัน ว่ามัน
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่ากัน
ได้เดี๋ยวพ่อตาม นั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้ เพราะยังไง
อยู่ในบ้านดีกว่า
มันได้นอนใช่ไหม
ลองดู
ได้ สวัสดีครับ 907 นะครับ ผมเจอแล้ว สาย speed ขาดนะครับ ลองดู พี่มิวมาเปิดดู FT012 ให้พ่อหน่อย012มันมีไอ้ลำที่เราส่งไปวันนั้นอะ speed ไอ้ตัว servo มันไม่ทำงาน เดี๋ยวพ่อจะส่ง servo ไปแทนเขาเอา012ของใหม่มาแกะดูหน่อยว่า servo มันคือเบอร์ไหน พ่อจำไซส์ไม่ได้
มันจะพอดีกว่า
จ้าใจเย็นนะพี่เคลียร์ลำนี้ก่อนแป๊บ จะได้จบไปด้วยกัน เลือกเลยเลือกเลยได้หยิบเลยพ่อรวยวันนี้ วันนี้พ่อพกตังค์มา300,000เพื่อมาซื้อรถใหม่
โอ้โห ไอ้เรื่องบังคับนี่ ทำคันเดียวเท่าไหร่ทำสองคันด้วยนี่ดิ
เป็นงั้นแหละแค่2 คันของพี่ไปทีละ3ถ้าได้ทำ
ที่กันทีละสาม
ใช่ถ้าทำคือทีละ3เลยนะไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริงเลยนะ ใครจะว่ายังไง ใครจะว่ายังไงก็คือเขาไม่รู้หรอก ใช่แต่พอเวลาคันนึงมันเล่นได้อะมันก็ต้องวิ่งเท่ากันอะ ถ้าวิ่งไม่เท่ากันจะเล่นด้วยกันได้ไง
ใช่
ก็ต้องไปจอดรอลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องไง แล้วลูกมันก็ไม่อยากเล่นละ
นั่นน่ะ
พ่อขี้โกงเนี่ย แต่ใช้คำว่าพ่อขี้โกงเล่นยังไงก็ชนะเงี้ยเพราะรถแรงกว่าเงี้ย ถูกไหมมิวใช่ไหมมันจะเป็นอารมณ์นั้นไงจริงๆผลสุดท้ายก็ต้อง โถ พ่อ speed 150ลูกจะเหลืออะไรก็150เท่ากันนี่แหละ สุด max ก็สุด max ละไปให้สุดอะ แบบ4 เซลล์ก็4 เซลล์ทั้ง3อะ แล้วลองคิดดูเลย
พอมีสองตัว
อ้วกแตกสิครับมี <laughs> ต้องใช้คำว่าอ้วกแตกเลยครับ งัดทุนออกมา ตายอย่างเดียวเลย โหดมาก
ไม่งั้นหรอกผมเลย
แต่มันดีหน่อยคือเรามันได้ราคาทุน
ใช่
มันก็เลยแบบกล้าทำ
ใช่ก็เล่นได้
ใช่แล้วอีกอย่างก็คือ ทำแล้วมันสนุก
ครับ
ถ้าไม่ทำก็ไม่สนุก
เราได้รู้ด้วย
ใช่ แล้วเด็กๆมันก็ได้เล่นไปด้วย
ครับ
เราก็จะ สนุกไปด้วย ไม่มีเพื่อนมันก็อย่างนี้แหละเหมือนซื้อเพื่อนอ่ะ ราคานี้ก็เหมือนราคาซื้อเพื่อนเราง่ายๆใช่มันเป็น
กิจกรรมร่วมกันด้วย
ถ้าเราไม่เล่นกับเขาอย่างเงี้ยเราจะไปนั่งเล่นเกมกับเขาไหมล่ะมัน
ใช่ใช่
ก็ใช่เรื่องอีกเพราะบางเกมเราก็เล่นกับเขาไม่ได้ ถ้าบางเกมเล่นกับเขาได้ก็ว่าอีกอย่าง
เล่นเลย
เคยเล่นไหม i2 นั่นเห็นไหม
ไม่
ผมคนละนะจะคนละ feel นะ
ไม่รู้เลยไม่เล่นเลย
อ่า ผมกับลูกเนี่ยบางทีก็นั่งเล่นด้วยกันเลย
ต้องเล่นกันแล้ว
โอ้ ลูกเล่นเราก็เล่นเหมือนกันเนี่ยอารมณ์เดียวกัน
เราที่เล่นออนไลน์ได้สนุกเลย
เออ
ยิ่งเก่ายิ่งมัน
พากันเล่นพ่อกับลูกเลยทีนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะประกอบนี้จบก่อน แป๊บ จะได้ลองบิน ส่ง ให้เจ้าตัวเขา จบไป
เยอะแล้ว
แล้วก็ปอก
พวกเรือนี้ต้องมีไจโรเนี่ย
ทำพวกเล่นเร็วๆต้องมีครับ ไม่งั้นหัวทิ่มเข้าโค้งไม่ได้ แต่จริงๆมันไม่ค่อยใช้ไจโรหรอกเรือ ใช้
เครื่องบินเนี่ย
แต่เครื่องบินต้องใช้เครื่องบินไม่ใช้ไม่ได้ ถ้าฝีมือไม่ดีคือ จบเลย ยังไงก็หัวทิ่มสังเกตเครื่องบินพอเวลาเขาดันหัวทิ่มลงไปแล้วพอเขาปล่อยปุ๊บมันดีดกลับมาที่เดิมเลยนะ มันจะกลับมาศูนย์เหมือนเดิมอ่ะ
เพราะไจโรมันเลี้ยงอยู่
เพราะไจโรมันเลี้ยงตัวมันอยู่ แต่ถ้าพวกไม่ใช้ไจโรนี่คือมือต้องนิ่งมาก ต้องนิ่งนิ่งมากๆเลย
ประสบการณ์เล่นเกม Combat อัปเกรดมาเรียบร้อย
มีประโยชน์
ถ้าเล่นโดยใช้เมาส์คีย์บอร์ดว่าไปอย่างแต่ถ้าฝึกจากจอยมาแล้วทุกอย่างปลอดภัยแน่
เฮ้ยแต่มันเล่นได้นะ มันเล่นเกมเล่นไปเล่นมามันบินฮอเมื่อวานดูแล้ว มีทักษะ ขึ้น บินฮอจากปกติแล้ว บินจะมีอาการแบบ หลงทิศใช่ไหมมิว
ๆอือฮึ
แต่นี่เริ่มเฮ้ย
ไอ้นี่มัน tank control 6 channel เลย กดง่ายดิ
จับปุ๊บบินได้เลย
จับปุ๊บบินได้เลยก็เลยเอาโอเคได้ มาจากเกมมันก็เหมือน simulate ที่เราซื้อมาเล่นกันสมัยก่อนอะสมัยก่อนก็จะเรียกเขาว่าชุดฝึกบิน simulate ก็คือต้องต่อคอมพิวเตอร์บ้างต่อจอทีวีบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะบิน หาเก้าอี้นั่งรอพี่ก่อนแป๊บนึง พี่ test นี่เขาก่อนไม่รีบไหมรีบไหมวันนี้มีวิ่งไหม มีด้วยคอกูอะไรวะ
กำลังถึงจะพอดีอะก็เลย
ทำไมต้องมาเร็วๆด้วยอันนี้คือเดี๋ยวนะตอนนี้คือติดปัญหาอยู่ที่
มาโอ้เหมือนมันช้าไปเปล่าไม่แน่ใจ
จุด
ที่จะผมเลี้ยงเนี้ยมันก็คืนอยู่วะ
ครับ
แต่เวลาลงไปวิ่งแล้วมันก็หมุนอยู่ไงล้อมันไม่สวนอ่ะ
เพราะมันไม่สวน
ใช่เวลาเลี้ยวแล้วล้อมันไม่คืนสวนไปทาง มันก็เลยหมุนหมุนหมุน
รถมันเอียงวะล่ะ รถมันต้องเอียงด้วยนะมันถึงจะดีดให้ servo จะต้องวางในตำแหน่งด้วยนะ
เออก็เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไอตัว gyro อะครับ
ใจโลก็อยู่ผมไม่รู้ว่าผมก็ดูตามเลยไม่รู้ตรงไหนผมวางไว้กลางรถอ่ะ
ใช่ไหม เป็นอะไรที่เดาทางยากมาก กับอี gyro นี่
แต่เปิดไปแล้วพักนึงกว่ามันจะมา
ใช่
โอ้ผมโทรมาถามเรื่องมอเตอร์ผมยึดไม่เป็นเลยอ่ะ
เจาะเลย มาร์ครูใหม่เจาะมาเลยใช่
ต้องเจาะเลยนะ อ๋อไม่มาเลยมันจะเปลยเราใส่น็อตไป
มันงอนแล้ว มันไม่ยอม มันไม่อยากจะคุยกับใครแล้วบอก
ครับ อีกแล้วเหรอ
จัดไป
แล้ว
อย่าให้เสีย ไปชอบอะไรจัดไป ทีละอย่างเลยเหรอ ทีละหลายหลายอย่างเลย
หลายๆอย่างไม่ไหว ทางเดียวเอา จริงๆจัง
เอามันทีละหลายๆอย่างเลยเราต้องโหด
จนมาถึง B5 แล้วเนี่ย
มันไกลมากเลย
B5 มาสองคนละคันแล้วไม่งั้นแย่งกันเล่นได้เลย
บอกแม็กบินโดน
แม็กเหรอได้
ไม่เรียนใช่ไหม
ก็มันบอกคาบนี้มันว่างเพราะครูไม่อยู่ไปทำธุระกับแม่
ครูไปทำธุระกับแม่ อะไรของครูวะ
แล้วก็อีกสักพักก็จะหมดเวลาแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเรียกให้ได้เลยนะ แต่ขอรูปแบบมีก็มาคอยก่อนได้ไหมล่ะ
เชิญ ไม่ติด
มันไม่เลี้ยว
ไฟมันขึ้นไหมครับ ไฟเจโรขึ้นครับ ดูหน้าตามันหน่อยสิมันเป็นยังไง แต่เซ็ตยากเจโรตัวนี้ยากมาก ยากแบบ เอามาแล้วยังอะไรของมึงเนี้ยบางทีเซ็ตได้บางทีเซ็ตยากมาก
ได้ลงเอาไว้ทำอะไร
รักษาสมดุล
รักษาสมดุล
เหมือนระดับน้ำตัวหนึ่ง
รักษาสมดุลด้วยการ
มันเดินซ้ายเดินขวามันยังไอ้นี่อยู่เลย
แต่ถ้าจับโยกอ่ะ
ใช่ใช่
ล้อวิ่งตามใช่ไหมเนี่ยมันทำงาน แต่คราวนี้พอเวลาเราวิ่งอ่ะมันหน่วงมันไม่ยอมดีดคืนให้
อ่าประมาณนั้นอ่ะ
มันต้องไปเซตไอ้ตัวนั้นแหละเล็กๆกันแหละเซตหามันอีกพอเซตไปเซตมาเพี้ยนอีก
อันนี้เรียกว่าความใกล้เคียงแล้วนะ
แต่ตอนนี้มัน
เดี๋ยวเรียกมาให้เลยก็ได้
ไม่เลี้ยวแล้วเนี่ย
เรียกมาเลย
เราส่งที่อยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะ
ได้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขออนุญาตนะหนู
รู้ หรือว่าแบตหมดแล้วเนี่ย ใช่เลยแหละตัวนี้
โอ้ย
ตายแล้ว
ตายน้ำตื้นนะระวังนะ
แล้วมาเซ็ต นี่ไง นี่ไงเจ๋ง แล้วปีดร้องปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยเนี่ย
ระวังปลาตายน้ำตื้นนะ
เออเพราะใครรู้ว่า
ใจโลไม่ทำงานเพราะว่าไฟไปเลี้ยงไม่พอ
ไฟไม่เลี้ยงไม่พอ
ใช่
สงสัยต้อง
ไปตามเอชไพลอตมาให้ละ
เอาแบตใหม่
โอเค
น้ำไหนพ่อ
เดี๋ยวแป๊บพอเสร็จกัน
นั่นแหละลำนั้นแหละที่นายต้องบอก
สวัสดีครับอุ้ยแบตก็จะหมดสวัสดีครับเจ้าตัว SG907Max นะครับตัวนี้ก็ส่งมา ทาง เจ้าของบอกว่า speed มันทำงานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับขาหน้าขวาขวาติดขวาครับ สรุป สาย speed มันขาดนะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนขาใหม่ให้ หยิบขาใหม่มาแล้วแต่พอแกะดูก็ปรากฏว่าสาย speed มันขาดอันนี้ก็คือไม่ต้องไปเสียอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีแค่ค่าแรงประกอบกลับแล้วก็ส่งกลับนะครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าตัวเล็กเข้าไปทดสอบบินให้ดู ใบใช้งานได้4ใบครบ ต่อ พลิก เดี๋ยวผมทดสอบกล้องให้ก่อนนะ ช้าๆไปด้วยกัน แต่ช้ามากก็ไม่ไหว เพราะทำไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ โอเคกล้องใช้งานได้ ครับ โอเคกล้องใช้งานได้ เดี๋ยวให้เจ้าแม็กไปบินให้ดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรา มาลองงานซ่อม SG 90 90แล้ว
ตัวนี้ 907 ธรรมดา
907 Pro Max
โอแม็กอะ
Max อย่างเดียว ผมจะมาลองให้ดู
ขึ้นบินเถอะ
อาการคือขาสั่น
เช็คขาดีๆนะ อ่ะโอเคเอาลงได้ อืมโอเค
ไม่สั่นแล้วนะครับ
อือฮึ